กระหายน้ำบนเกาะ เรือของไซมอนอับปางลงและถูกคลื่นซัดมาที่เกาะร้าง เขากระหายน้ำมาก และสิ่งเดียวที่เขามีคือถุงพลาสติกและหลอด หลังจากสำรวจไปรอบๆ เขาก็พบกระบองเพชรที่ดูอวบน้ำ ต้นไม้ใบดกหนาต้นสูง แอ่งน้ำสกปรกและแอ่งโคลน เขาจะใช้ถุงพลาสติกที่มีอยู่ หาน้ำมาดื่มได้อย่างไร เขาไม่ควรเลือกกระบองเพชรเพราะมันอาจมีพิษและถ้าไม่มีเครื่องมือตัดเข้าไปจนถึงเนื้อในถุงพลาสติกก็ไร้ประโยชน์ส่วนแอ่งน้ำสกปรกและแอ่งโคลนก็เต็มไปด้วยเชื้อแบคทีเรียและปรสิตหากไม่มีอุปกรณ์เพื่อจุดไฟต้มน้ำน้ำนั่นอาจทำให้เขาป่วยได้ ดังนั้นทางออกที่ดีที่สุดคือต้นไม้เขาต้องมัดปากถุงไว้ที่ปลายกิ่งไม้และเจาะรูที่ถุงเล็กน้อย ต้นไม้จะคายน้ำออกมาและเขาสามารถดื่มมันได้ บริกรหายไปไหน อดัมเป็นหัวหน้าพนักงานเสิร์ฟที่ร้านสเต็กที่มีแค่ชั้นเดียว ในคืนที่ลูกค้าแน่นที่สุดของสัปดาห์ เขากลับหายตัวไป เจ้าของร้านโทรแจ้งตำรวจเพื่อแจ้งเรื่องคนหาย นักสืบสอบสวน3คนสุดท้ายที่ได้เห็นเขา บริกรฝึกงานกล่าวว่าเธอเห็นเขาแค่ตอนที่เขามาทำงานและจอดรถจักรยานไว้ เชฟบอกว่าเขาเห็นบริกรคนนี้ในครัวตอนที่เขามารับน้ำส้ม และพ่อครัวกล่าวว่าครั้งสุดท้ายเขาเห็นบริกรขึ้นไปชั้นบน หลังจากให้การเสร็จตำรวจก็จับพ่อครัวทันที เพราะอะไรล่ะ เพราะร้านนี้มีแค่ชั้นเดียว ดังนั้นเขาจะขึ้นไปชั้นบนได้ยังไงล่ะ ใครทำชาหก ซูซี่ไปอ่านหนังสือเตรียมสอบของมหาลัยที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่ง เธอสั่งชาขาวและหาที่นั่ง 10 นาทีต่อมา เธอลุกขึ้นเพื่อไปเข้าห้องน้ำ พอกลับมาที่โต๊ะ เธอก็พบว่าแล็ปท็อปของเธอปิดอยู่ และแก้วน้ำชาของเธอก็ว่างเปล่า มีใครบางคนทำชาหกลงบนคอมของเธอ และเช็ดทำความสะอาดมัน เธอจึงเรียกผู้จัดการมาพบ และเล่าเหตุการณ์ให้เขาฟัง และได้ผู้ต้องสงสัยมาทั้งหมด 3 คน บาริสต้าบอกว่าเขามีงานล้นมือและไม่เห็นอะไรทั้งนั้น หัวหน้างานกล่าวว่าเขารู้สึกเสียใจที่ชานมหกใส่คอมพิวเตอร์ และเขาจะเช็คดูให้ว่าประกันจะครอบคลุมค่าใช้จ่ายหรือไม่ หัวหน้าบาริสต้ากล่าวว่าเขารู้สึกเสียใจที่ชานมหกใส่แล็ปท็อปของเธอ และเขาจะทำให้เธอใหม่อีกแก้วในขณะที่รอตำรวจมา ทันทีที่ได้ยินเช่นนั้น ผู้จัดการร้านก็รู้ว่าใครเป็นคนทำ หัวหน้างานนั่นเอง เขาจะรู้ได้อย่างไรว่าในชานั้นมีนมอยู่ ถ้าไม่ได้ไปทำความสะอาดมัน เพราะคนเดียวที่จะจำออเดอร์ได้ ต้องเป็นคนที่ชงมันเท่านั้น โทรศัพท์ที่หายไป เราอยู่ที่ร้านกาแฟกันอีกครั้ง คราวนี้สจวตลืมโทรศัพท์ไว้บนโต๊ะตอนที่เขาออกจากร้านไป แต่พอเขารู้ตัวและกลับมา โทรศัพท์ของเขาก็หายไปแล้ว เขาเห็นผู้ชายคนหนึ่งวิ่งออกไปนอกประตู เขาจึงวิ่งตามออกไป เมื่อจับตัวชายคนนั้นได้ สจวตก็พูดว่า ผมทำอุปกรณ์หาย คุณบังเอิญหยิบมันไปหรือเปล่า ชายคนนั้นตอบว่า ผมไม่รู้ว่าโทรศัพท์ของคุณอยู่ที่ไหน ผมแค่แวะมาซื้อกาแฟ สจวตโทรแจ้งตำรวจทันที เพราะเหตุใด สจวตแค่บอกว่าเขาทำอุปกรณ์หาย ซึ่งอาจเป็นอะไรก็ได้ ตั้งแต่สมาร์ทวอชไปจนถึงกล้องถ่ายรูปหรืออย่างอื่นๆ และผู้ชายคนนี้จะไม่สามารถรู้ได้เลย เว้นแต่ว่าเขาเป็นคนหยิบมันไป คนทำขนมปังหายไปไหน The Cupcakes Den เป็นร้านท้องถิ่นที่ขึ้นชื่อในความอร่อยของ คุณคงเดาออกนะ คัพเค้กนั่นเอง ในเช้าวันจันทร์ หัวหน้าคนทำขนมปังได้หายตัวไป ทำให้ทางร้านไม่สามารถส่งคัพเค้ก 200 ชิ้นที่รับออเดอร์ไว้สำหรับงานวันเกิดได้ เจ้าของร้านจึงโทรแจ้งตำรวจ และพวกเขาก็พบผู้ต้องสงสัย 3 คนที่คุมตัวมาด้วย ผู้ช่วยบอกว่าเขาออกไปซื้อ frosting เพิ่ม แต่พอกลับมาคนทำขนมปังก็หายตัวไปแล้ว ส่วนบริกรบอกว่าเขาทำความสะอาดร้านที่เลอะเทอะจากการทำคัพเค้ก 200 ชิ้น ส่วนผู้จัดการกล่าวว่าเขากำลังประชุมกับซัพพลายเออร์รายใหม่ในการสั่งเนื้อแดดเดียวเข้ามาเพิ่มในร้าน ตอนนี้นักสืบรู้แล้วว่าใครโกหก แล้วคุณล่ะ คนโกหกคือผู้จัดการ ใครจะไปสั่งเนื้อแดดเดียวสำหรับร้านคัพเค้กกันล่ะ ตอบคำถามสุดท้ายให้ถูกต้อง อดัมได้เข้าร่วมแข่งขันเกมโชว์ลับสมองทางทีวี เขาเหลือคำถามสุดท้ายเพียงข้อเดียว เพื่อชิงเงินรางวัล 50,000 ดอลลาร์ เขารู้สึกเหนื่อยแล้ว จึงตัดสินใจโทรหาลุคเพื่อนสนิทเพื่อช่วยให้เขาตอบ พิธีกรถามว่าถ้าคุณสามารถจัดเรียงลำดับตัวอักษรในคำนี้ใหม่ A C I P C I F มันจะได้คำที่มีความหมายถึงอะไร ระหว่างประเทศ เมือง ภูเขาขนาดใหญ่ หรือว่ามหาสมุทร ลุคสามารถตอบคำถามได้ถูกต้อง แล้วคุณล่ะ คำตอบคือมหาสมุทร เพราะถ้าคุณถอดรหัสได้ มันจะออกมาเป็นคำว่า Pacific เขาซ่อนอยู่ที่ไหน มาตินหายตัวไปในเช้าวันหนึ่ง ครอบครัวของเขาจึงโทรแจ้งตำรวจ นักสืบค้นหาเขาทุกที่ และสอบถามคน 15 คน แต่ไม่มีใครให้การที่เป็นพิรุธเลย เจค ลูกชายของเขาพบจดหมายจากพ่อที่เขียนว่า ถ้าลูกรักพ่อ ลูกจะหาพ่อเจอ เขาจึงไปที่ห้องทำงานของพ่อ เพื่อดูว่าพบเบาะแสอะไรหรือไม่ เขามองไปรอบๆห้อง แล้วรู้ได้ทันทีว่าพ่อเขาซ่อนตัวอยู่ที่ไหน แล้วคุณล่ะ เดาได้หรือเปล่า บนผนังมีกรอบรูปเป็นรูปกระท่อมของพ่อและมีวงกลมวงวาดเอาไว้เขาต้องอยู่ที่นั่นแน่ๆการหายตัวไปในถ้ำใต้น้ำซาร่าเพิ่งได้รับใบประกาศนียบัตรเป็นนักดำน้ำในถ้ำเธอจึงตัดสินใจใช้เวลาช่วงบ่ายดำน้ำสำรวจถ้ำใต้ทะเลที่อันตรายแห่งหนึ่ง ในระหว่างที่เลี้ยวลัดเลาะไปมาเธอก็หลงทางเธอไม่มีเวลาพอที่จะมองหาทางกลับ จึงต้องว่ายน้ำต่อไปและทำให้เธอเจอทางออก3ทาง ทางแรกมีปลาปิรันย่าหิวโหย45ตัว ทางที่2มีฉลามขาวยักษ์ และทางสุดท้ายคือแมงกะพรุนกล่องยักษ์คุณคิดว่าทางไหนจะปลอดภัยที่สุด คำตอบคือทางแรกเพราะปลาปิรันย่าเป็นปลาน้ำจืดพวกมันไม่สามารถอยู่รอดในน้ำเค็มได้รถตู้ปริศนาซูซานกำลังรดน้ำต้นไม้ของเธออยู่นอกบ้านและเธอก็สังเกตเห็นชายชุดดำ3คนกำลังขนอุปกรณ์ไฟฟ้าออกมาจากบ้านของเพื่อนบ้านเธอจึงถามพวกเขาว่ากำลังทำอะไรกันอยู่และพวกเขาก็ตอบว่ามาจากบริษัทรับจ้างขนย้าย ซูซานจึงโทรแจ้งตำรวจทันทีเพราะเหตุใด เพราะที่รถตู้มันไม่มีป้ายทะเบียนและบริษัทรับจ้างขนย้ายมักจะขนข้าวของทุกชนิดไม่ใช่เฉพาะเครื่องใช้ไฟฟ้าเท่านั้น การแหกคุกเช้าวันหนึ่งนักสืบสมิธถูกเรียกตัวไปที่เรือนจำที่มีความปลอดภัยขั้นสูงสุดเพื่อสืบว่านักโทษชาย3คนหลบหนีออกไปจากห้องขังได้อย่างไรนักโทษแต่ละคนไม่สามารถมองเห็นกันหรือพูดคุยกันได้แต่พวกเขากลับเตรียมแผนการหนีไปด้วยกันได้พวกเขาจะผลัดกันไปห้องอาบน้ำในรอบเช้ากลางวันและเย็นและเพียงแค่รอบละ1คนเท่านั้น พวกเขาสื่อสารและวางแผนการหลบหนีด้วยกันได้อย่างไร คำตอบคือพวกเขาเขียนข้อความถึงกันบนกระจกห้องน้ำโดยอาศัยไอน้ำในการอ่านและวางแผนการหลบหนีด้วยกัน การหายตัวไปในวิลล่ามันเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ที่หนาวและฝนตกไมเคิลซูซี่อามาร่าและลุคใช้เวลาวันเสาร์อาทิตย์ร่วมกันในการเล่นเกมกระดาน เช้าวันเสาร์เมื่อพวกเขาตื่นขึ้นมาก็พบว่าอามาร่าได้หายตัวไปพวกเขาตามหาเธอจนทั่วแต่ก็ไม่พบลุคจึงโทรแจ้งตำรวจ นักสืบตรวจสอบห้องและถามทุกคนว่าพวกเขากำลังทำอะไรในตอนตีสี่ลุคบอกว่าเขานอนไม่หลับจึงลงไปชั้นล่างที่ห้องเล่นเกมเพื่อเล่นเกมออนไลน์ ไมเคิลบอกว่าเขานอนไม่หลับเหมือนกันจึงออกไปข้างนอกเพื่อดูดาว ซูซี่กล่าวว่าเธอตามไมเคิลออกไปข้างนอกเพื่อสูดอากาศบริสุทธิ์เมื่อได้ฟังเช่นนั้นนักสืบก็รู้ได้ทันทีว่าใครโกหก นั่นคือไมเคิลและซูซี่ มันเป็นสุดสัปดาห์ที่มีฝนตกไง จำได้ไหม ภาพถ่ายต้องคำสาป อลันอยู่ในช่วงสุดท้ายของการฝึกเป็นนักสืบ เขาผ่านการประเมินมามากมาย จนมาถึงด่านสุดท้าย ซึ่งจะเป็นด่านที่ทดสอบทักษะความช่างสังเกตของเขา หัวหน้าตำรวจได้ส่งรูปถ่ายให้อลัน และเขาบอกว่านี่คือไมเคิล เขากำลังจัดงานเลี้ยงวันเกิดอยู่ แต่มีบางอย่างในภาพนี้ที่น่าขนลุกมาก อลันสังเกตเห็นมันได้ใน2 วินาที แล้วคุณล่ะ มันมีมืออยู่ในลูกโป่งสีน้ำเงิน ว่าแต่มันเข้าไปอยู่ในนั้นได้ยังไงล่ะ ปริมาณน้ำที่เหมาะสม ปีเตอร์เป็นนักแก้ปัญหาที่ดีที่สุดในชั้นเรียน วันหนึ่ง ครูสอนวิชาเคมี เรียกตัวเขาไปทดสอบสติปัญญา และเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆ ครูมอบเหยือกแก้วให้ปีเตอร์3ใบ มันไม่มีขีดวัดปริมาตรอะไรเลย นอกจากป้ายแสดงความจุสูงสุดเท่านั้น เหยือกแรกมีน้ำอยู่เต็ม และที่ฉลากเขียนว่า 8 ลิตร เหยือกที่2เป็นเหยือกเปล่าที่ฉลากเขียนว่า 5 ลิตร เหยือกที่3ก็ว่างเปล่าเช่นกัน และมีความจุสูงสุด 3 ลิตร ครูบอกให้ปีเตอร์จัดการทำให้เหยือกใบหนึ่งมีน้ำ2 ลิตร โดยห้ามใช้เครื่องมือวัดใดๆ แล้วปีเตอร์ก็คิดได้ภายใน 4 วินาที ก่อนอื่นเขาต้องเทน้ำลงไปให้เต็มเหยือกขนาด 5 ลิตรก่อน จากนั้นเทน้ำออกจากเหยือก 5 ลิตรลงไปในเหยือกขนาด 3 ลิตรจนเต็ม ดังนั้นน้ำที่เหลือในเหยือกขนาด 5 ลิตรก็คือปริมาณ 2 ลิตรนั่นเอง เหรียญสมบัติ นักโบราณคดีคนหนึ่งใช้เวลาทั้งปีเพื่อค้นหาสมบัติโบราณที่สูญหายไป ขณะที่เขากำลังขุดอยู่นั้น เขาก็พบเหรียญทองคำโบราณ1เหรียญ เขาจึงนำมันไปที่พิพิธภัณฑ์ของเขา เพื่อนร่วมงานทำความสะอาดเหรียญอย่างพิถีพิถัน และเมื่อสังเกตดูใกล้ๆ พวกเขาก็ปฏิเสธที่จะรับเหรียญนั้น เพราะเหตุใดที่เหรียญมีคำว่า 100 ปีก่อนคริสตศักราชอยู่ที่ด้านหลัง คนในยุคโบราณพวกนั้นจะรู้ได้อย่างไรว่าพวกเขาอยู่ในยุคนั้น เอ๊ะ หรือว่าจะรู้ ไม่ พวกเขาไม่มีทางรู้ได้แน่ๆ